สวัสดีครับ สวัสดีสหายสายเขียวทั่วประเทศ คลิปนี้นะครับ ลุงจะพา FC ของลุงสหายของลุงที่ชอบเครื่องรางของขลังนะครับคลิปนี้เราจะพา FC ไปหา คตขนุน ซึ่งเป็นคลิปที่2นะครับ คตขนุนคลิปนี้ ลุงจะพา FC ไปดูพร้อมๆกับลุง ว่าต้นไหนที่มีต้นไหนที่ไม่มี แล้วมันก็จะมียากอยู่นะครับ จะเป็น1 ใน 1,000หรือ1 ใน 100อันนี้ลุงไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูนะครับที่นี่มีหลายต้นอยู่ดูแล้วมองดูหลายต้นประมาณ 3-4 ต้น เต็มเลยฮะ แห้งแล้วดูดิ โอเคต้นนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นใหม่ แล้วก็ จะไปดูนี่อีกต้นหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้นี่ได้มาแล้วต้นหนึ่งก็หลายตุ่มนะครับเดี๋ยวจะไปดูต้นนี้ว่ามีหรือเปล่ามา เจอแล้วโอ้นุ่น เฮ้ยโคตรหนึ่ง นั่นแหละใช่ <laughs> ต้นนี้ก็จะมีอยู่คตหนึ่ง ตามที่ดูแล้วก็เห็น นี่แหละครับ FC เราจะดูง่ายนะ เห็นไหมออกแล้วครับ ง่ายๆเลยถูก เจาะถูกที่มันนะเปาะ นี่ไงมาทั้งขั้วเลยเห็นไหม เนี่ยหลุดออกมาโป๊ะเลย ของขลังที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปลุกเสกสหาย คตขนุน หายากมากครับ ตัวนี้มีคตเดียวอ่ะ โอเคเราจะไปดู เนี่ยคตหนึ่ง ดูที่ตุ่มใหญ่เลย ตัวนี้ บิ๊กเลยอันนี้ คตใหญ่ สวยงามมาก เอาถือสิ